สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรเมศวร์ ฮดฤาชา น้องเจ้าคุณ ปัจจุบันอายุ 9 ขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 อยู่โรงเรียนมหาไทยศึกษาเลยครับ ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็ก โดยเริ่มจากการวาดรูปรถ หุ่นยนต์ และเครื่องบินครับ ผมได้แนวคิดมาจากแผงโซลาร์เซลล์ เปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า และนำมาใช้กับรถของผม เพื่อลดภาวะโลกร้อนครับ ผมได้ไอเดียในการวาดภาพนี้มาจากที่บ้านของผมครับ ที่บ้านของผมขายอะไหล่รถยนต์ และซ่อมรถครับ ทุกๆวันผมจะเห็นพ่อซ่อมรถ ผมเลยคิดไอเดียนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะโรงเรียนมหาไทยศึกษาเลยนะคะ จัดการศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้านอยู่แล้ว อีกทั้งยังมุ่งส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเป็นรายบุคคล ให้นักเรียนนั้นได้ทำในสิ่งที่นักเรียนรักชอบตามความถนัดของเขา โดยโรงเรียนได้จัดให้มีชมรมต่างๆขึ้น เพื่อให้เด็กเนี่ยได้เลือกในสิ่งที่นักเรียนชอบและถนัด ไม่ว่าจะเป็นชมรมศิลปะ ดนตรี ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ และตลอดปีการศึกษาเลยนะคะ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมการประกวดวาดภาพเนี่ยเข้าไปในทุกโครงการและทุกกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ ในเวลาเดียวกันโรงเรียนเราเองก็ยังจัดให้มีห้องโชว์ผลงานของนักเรียนเกี่ยวกับการวาดภาพระบายสีด้วยค่ะ
ก่อนอื่นคุณครูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเจ้าคุณมากๆครับ ที่ได้ไปสร้างชื่อให้กับทางโรงเรียน และคุณครูก็มีความภาคภูมิใจในตัวน้องที่ได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทางโรงเรียนของเราได้มีการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความสามารถในด้านศิลปะครับ มีการส่งเข้าประกวดในหลาย ๆ ที่นะครับ ทั้งนอกและในโรงเรียน เพื่อให้เด็กๆได้แสดงศักยภาพของตัวของนักเรียนครับ
ผมรู้สึก ภูมิใจตื่นเต้นที่ได้รู้ว่าผมได้รับรางวัล Best Final ผมรู้สึก ดีใจมากครับ ตื่นเต้นครับ ที่ได้เห็นรางวัล ผมชอบตรงที่มีชิ้นส่วนรถและมีภาพของผมครับ ผมขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ เพื่อให้เด็กไทยและเยาวชนได้เปิดความคิดสร้างสรรค์ในการวาดภาพระบายสีครับ
ซิสเตอร์ในนามของผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเลยนะคะ ขอบคุณบริษัทโตโยต้านะคะที่จัดโครงการดีๆให้กับเด็กๆ โครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนความสามารถของเด็กๆ และทำให้เด็กเนี่ยได้ประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ อยากให้บริษัทโตโยต้านะคะจัดโครงการดีๆนี้ต่อไปค่ะ
ผมจะนำเงินรางวัลไปเป็นทุนการศึกษา และนำเงินส่วนที่เหลือไปซื้อของที่อยากได้ครับ ขอบคุณครับ